It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you.
คนเดี๋ยวจะพาไปดูสวนรอบๆบ้านนะคะ อันนี้คือต้น เอ่อ เขาเรียกว่าผักโขมนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบก้านแดงอะค่ะ มันขึ้นเองเยอะมากเลยค่ะ มันขึ้นเองโดยธรรมชาติ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเมล็ดจากปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ ขึ้นมาหลายต้นเลย เนี่ยต้นเล็กๆก็ยังยังไม่โตเท่าไหร่ก็เป็นผักโขมตั้งนั้น ส่วนอันนี้ใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่าอันนี้ไว้ทำแกงทำกับข้าวได้ อันนี้ก็ผักโขม เยอะเลยค่ะ ก้านสีแดง นี่นะคะ มันขึ้นเองน่าจะเป็นเมล็ดของปีที่แล้วอะค่ะ มันก็ขึ้นมานะคะ ผักโขมอันนี้ ก็ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบแต่ว่ายังไม่ค่อยมีดอก แต่ปกติดอกมันจะเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเกิดช่วงที่มันแตกยอดใหม่อะค่ะ ต้องตัดแล้วก็มันแตกยอดใหม่ก็ดอกเยอะมาก อันนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ ปลูกไว้ทำกับข้าว อันนี้ฟ้าทลายโจรก็จะขึ้นกระจายเต็มไปทั่วบริเวณเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ มันน่าจะเป็นเมล็ดของปีที่แล้วเหมือนกัน อันนี้ขิงนะคะ เอาจากส่วนที่เหลือจากในครัวมาปลูกไว้ โหระพา อันนี้มะเขือ อันนี้มะเขือ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นมะเขือพันธุ์ไหน เดี๋ยวต้องดู เพราะว่านกเอามาขี้ใส่แล้วก็งอกออกมาเหมือนกันค่ะ อันนี้ต้นส้ม ส้ม ไม่รู้จะออกลูกหรือเปล่านะคะ ปลูกไว้ จากเมล็ดเหมือนกัน อันนี้มะนาว มะนาวก็มีหลายต้นอยู่ค่ะ อันนี้กระลิงปิง แล้วก็อันนี้ไปซื้อกิ่งมาปลูก ก็คือเป็น เอ่อ ผักริมรั้ว เขาเรียกว่าผักอะไรนะ ที่ใช้ใส่ชะอม ที่ใช้ใส่ไข่นะคะ อันนี้เริ่ม เริ่มแตกยอด แตก ยอดออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็ขิง แล้วก็อันนี้ก็ เอ่อ เพิ่งซื้อปลูกใหม่ มันเป็นของพันธุ์เชียงใหม่ เอ่อ มัลเบอรี่นะคะ ไม่รู้ว่าลูกจะใหญ่จริงอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่า อันนี้ก็มัลเบอรี่ต้นใหญ่ละ อันนี้เป็นมัลเบอรี่ต้นใหญ่ มีผล ให้กินแล้วนะคะ แต่ว่า มันไม่ค่อยดกปีนี้ เดี๋ยวต้องรอดูว่า ตัดแต่งกิ่งแล้วมันจะออกเยอะป่ะ คุณนายตื่นสายค่ะทุกคน ดอกสีส้มนี่หวาน ออกสีแบบ พาสเทลนะคะ อันนี้ เขาเรียกต้น เอ่อ ดอกมันจะ คล้ายๆมิกกี้เมาส์อะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีดอก นี่ทุกคนได้มาใหม่ อันนี้เพิ่งซื้อมาปลูกนะคะ มันคือต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ผักโขมเหมือนกันค่ะ ขึ้นเองเต็มไปหมดเลยกระจายไปทั่ว เพราะว่านกมาขี้ใส่แล้วอันนี้ต้นนี้ผักโขมต้นนี้งามมาก เพราะมันอยู่ใกล้กองขยะ กองใบไม้ค่ะ น่าจะได้ปุ๋ยดี อันนี้งามมากค่ะ เห็นไหมผักโขม ยังไม่โตเท่าไหร่ ก็ส่วนอันนี้คือ ต้นราสเบอร์รี่นะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะออกผลออกดอกให้หรือเปล่า ออกลูกให้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองลองดู อันนี้ค่ะทุกคนฟ้าทะลายโจรขึ้นเต็มไปหมดเลย ฟ้าทะลายโจร ที่ช่วยแก้หวัดแก้อะไรได้นะคะ อันนี้คือต้นพริก ที่เกิดจากนกมาขี้ใส่ไว้เหมือนกัน ส่วนอันนั้น คือ อันนี้ปลูกค่ะ <laughs> อันนี้เพาะปลูกจากเมล็ดนะคะ มะเขือเทศ อันนี้คือมะม่วง เอ่อ พันธุ์น้ำดอกไม้นะคะ ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่จะออกลูก ส่วนอันนี้มะม่วงต้นใหญ่แล้วก็คือ เป็นมะม่วงเบา ออกลูกปีที่ปีที่แล้วออกลูกเยอะเลยค่ะ สามต้นหน้าบ้าน ริมรั้ว อันนี้อยู่ในกรงเพราะว่านกมันชอบกิน ก็จะมีต้น เอ่อ นี่นะคะมะเขือเทศ แล้วก็พริก มีมะเขืออะไรอีกก็ไม่รู้นกมาขี้ใส่ไว้ อันนี้ต้นน้อยนาค่ะทุกคนจะบอกว่าออกลูกดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ คือข้างบนสูงๆก็ไม่มีอีกเยอะเลยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็แม้แต่กิ่งต่ำๆค่ะทุกคน ออกลูกเยอะมาก ดกมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดกจริงๆค่ะ นี่ค่ะ กิ่งนี้ค่ะทุกคน ออกติดติดกันเลย นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ หลบอยู่ใต้ใบ เยอะไปหมด ปีนี้ได้กิน เยอะ แล้วเป็นน้อยหน้า น้อย <laughs> น้อยหนาที่ เอ่อ เนื้อเยอะมากๆเลยนะคะ อร่อย เนื้อเป็นแบบพันเนื้อค่ะ สูงๆก็จะถ่ายไม่ค่อยเห็นนะคะ ลูกนี้อยู่ต่ำๆ เห็นไหมคะ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ น้อยหน่าปลูกรอบๆบ้านค่ะ อันนี้ที่อยู่หน้าบ้าน กิ่งต่ำๆยังมีเลยค่ะ นี่นะคะ เยอะค่ะ มีทั้งที่แบบยังเล็กๆอยู่ก็มี เยอะค่ะ ปีนี้ได้กินเยอะแน่ อันนี้ว่านหางจระเข้แบบใหญ่มากค่ะ แต่ว่ารู้สึกมันจะเริ่ม เริ่มดินมันเริ่มน้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องหาดินมาใส่ แล้วก็ตัดด้านข้างๆขึ้นมาใส่ไว้ข้างบนนะคะ มันจะได้แตกหน่อใหม่ ส่วนอันนี้ต้นดอกอัญชันค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่มีดอกเลย มันจะเกาะต้นมะม่วงขึ้นไป อันนี้ก็ว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็คุณนายตื่นสาย ยังไม่ค่อยตื่นมาเลย ยังผุบๆอยู่เลย ก็ต้นเข็มริมรั้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแสงจันทร์ อันนี้กิ่งมัลเบอรี่ค่ะ เอามาปักปักไว้เป็นพันธุ์ของเชียงใหม่ เขาบอกเริ่มแตกยอดค่ะ เริ่มแตกยอดเขียวๆ อันนี้แตกยอดเขียวขึ้นเยอะกว่า เดี๋ยวดูว่ามันจะลูกมันจะใหญ่จริงหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าพันลูกใหญ่ อันนี้คะน้าเม็กซิกันนะคะ ต้นคะน้าเม็กซิกัน นี่ก็ผักโขมอีกแล้วค่ะทุกคน มันขึ้นเอง ส่วนอันนี้คือต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดา อันนี้ก็ เอ่อ เป็นยอดชะอม ต้นชะอมนะคะ เริ่มแตกยอดแล้วเหมือนกัน ริมรั้ว ปลูกไว้ริมรั้ว อันนี้แตกยอดเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็มัลเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่ ลูกโต เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ ว่าโตจริงหรือเปล่า อันนี้ต้นเงาะค่ะทุกคน เริ่มออก ออกยอดออกใบเยอะแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีลูก ตะไคร้ค่ะ <laughs> เอาจากในครัวมาปัก เริ่มมียอดใหม่แล้ว เริ่มมีต้นเล็กๆขึ้นมาแล้วค่ะ มะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด อันนี้ก็น้อยหน่ายค่ะ แต่ว่าต้นนี้ยังเพิ่งออกดอกยังไม่ติดลูกเลยค่ะ เหมือนกำลังออกดอกอยู่นะคะ อันนี้ต้นข่านะคะ ปลูกไว้ใส่ต้มยำต้มยำกะเพราค่ะ มีที่ว่างก็ใส่หมดค่ะ อันนี้ก็กะเพราโหระพา ปลูกไว้ยังไม่โตมาก อันนี้คะน้าเม็กซิกัน แล้วก็กิ่งมาเสียบเสียบไว้ค่ะ พอตัดมาทำ อันนี้คะลิงปิงนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ออกลูกเยอะทุกปีค่ะ ส่วนอันนี้คือต้นลองกองค่ะทุกคน คือลองกองนะคะ ต้นสูงแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้จะออกลูกเมื่อไหร่มะละกอนะคะ เหมือนจะเริ่มมีดอกและลูกเล็กๆแล้วค่ะ น่าจะได้กินอยู่ ต้นนี้เดี๋ยวต้องย้ายค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นมะยงชิดนะคะ หรือมะปรางก็ไม่รู้ เพราะว่าอยู่ใกล้ตัวบ้านเกินไป เดี๋ยวต้องย้ายไปไว้หน้าบ้าน อันนี้เบิร์ดพาราไดซ์นะคะทุกคน ดอกสวยอยู่นะคะ ดอกไม้เราก็มีนะคะ <laughs> อันนี้ปลูกอยู่ในกรง เป็นพวก เอ่อ watercress ค่ะทุกคน เพราะว่านกมันกินเลยต้องครอบด้วยนี่ไว้ แล้วก็มีกะเพรา มีอะไรนิดๆหน่อยๆ โหระพานะคะ รอบๆ ในนี้ในกรงอันนี้เป็นต้น เอ่อ หัวกระชายนะคะ หัวกระชาย อันนี้เขาเรียกอะไร ผักชีใบเลื่อยอะคะ เหมือนใกล้จะออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้นะคะ เพราะว่าเมล็ดเนี่ยเอาไปปลูกใหม่ได้แบบขึ้นได้ดีเลยค่ะ ทำไมต้นอันนี้มัน ล้มระเนระนาด อย่างนี้ ผักแพ้ว watercress อันนี้มิ้นท์เอ่อ แล้วก็ใบเตย ต้นใบเตยนะคะ อันนี้ก็น้อยหน่า เต็มแล้วบ้าน อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่ออกดอกออกลูกนะคะ ต้นนี้ อันนี้ก็กระชายอีกกลุ่มหนึ่งค่ะทุกคน ส่วนอันนี้คือต้น ทุเรียนเทศค่ะ ปีที่แล้วออกลูกด้วย ปีนี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่า อันนี้ก็น้อยหน่าอีกแล้วค่ะทุกคน มันก็ ต้น มะนาวไม่ยังไม่ออกลูกเลย นี่จะบอกทุกคนว่าเรามีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ ต้นมะพร้าวน้ำหอม ยังไม่โต พร้อมที่จะมีลูกเลย อันนี้ต้นอะไรทุกคน ให้ทาย ลูกหว้าค่ะ ต้นลูกหว้า อันนี้ก็ มีลูกแล้วเหมือนกัน น้อยหน่าอีกต้นหนึ่ง มีลูกก็หลายลูกอยู่นะคะ เข็มอันนี้สวยมากเลยค่ะ มะม่วงค่ะ อันนี้คือ อันนี้ซื้อมาไว้ทำสเต็กนะคะ โรสแมรี่ค่ะ ส่วนอันนี้คือต้นฟ้าทลายโจรนะคะ อันนี้ก็มันก็ขึ้นเองอยู่ในกระถางอย่างนี้เลยค่ะ แล้วมันก็โตโตก็เลยไม่ได้ถอนมันออก มันก็ชอบขึ้นตามกระถาง เมล็ดมันคงจะไปหล่นอยู่ในกระถางอะค่ะ อันนี้เดิมทีเป็นต้นแคนานะคะ ตัดทิ้งปลูกแต่ต้นไม้ที่กินได้ค่ะตอนนี้ อันนี้ลืมให้ดูค่ะ ต้นกะเพราขึ้นเองนะคะ นกมันมาขี้ใส่ไว้ค่ะ แล้วมันก็เกิดขึ้นมามีต้นเล็ก
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta.
ค่ะ ทุกคนก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ